on สวิตช์กุญแจครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับปรับความเร็วได้ครับ ปรับให้ช้าได้ครับ ปิดไฟเลี้ยวครับเปิดไฟฉุกเฉินครับ ปรับความเร็วได้เหมือนกันครับ ขอแว้นๆหน่อยครับปึ๊บนะครับอ่าปิดไฟฉุกเฉินครับ ปิดสวิตช์กุญแจคนมากดไฟเลี้ยวเล่นไม่ได้ครับ ต่อตามวงจรนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับมาต่อพร้อมๆกันครับ ไล่วงจรคร่าวๆครับจากแบตเตอรี่บวกสิบสองโวลต์ผ่านฟิวส์ผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ บวกสิบสองโวลต์จากสวิตช์กุญแจครับเราจะต่อวงจรใหม่เพิ่มเข้าไปนะครับต่อฟิวส์ตัวใหม่เพิ่มเข้าไปนะครับถ้าวงจรใหม่เสียหายเกิดการช็อตมันจะมาตัดการทำงานที่ฟิวส์ตัวนี้ก่อนครับมันจะไม่ลามย้อนไปที่วงจรเดิมนะครับใส่ฟิวส์ตัวนี้เข้าไปนะครับเข้าไปที่รีเลย์กระพริบนะครับมีแบบสามขานะครับแบบนี้กับแบบสองขานะครับแบบสามขาก็ตามรูปเลยนะครับไฟบวกไฟลบอันนี้ต่อไปที่โหลดนะครับ ไฟบวกไฟลบโหลดนะครับแต่สองขานะครับมีขา B กับขา L ขา B ไฟบวกขา L เป็นโหลดนะครับก็ B ไฟบวก L เป็นโหลดนะครับถ้าใครจะต่อตัวนี้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับอือนะครับจากนั้นนะครับวิ่งเข้ามาที่ สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีสายไฟสามเส้นนะครับ common ซ้ายขวานะครับ common ซ้ายขวาเราต้องรู้นะครับว่าขาไหนเป็นขาไหนเนาะ พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บเราก็เอามาเข้าหลอดไฟซ้ายนะครับเลี้ยวขวาเราก็เอามาเข้าหลอดไฟขวานะครับตามวงจรนี้นะครับปะ ต่อพร้อมๆกันนะครับจากบวก แบตเตอรี่นะครับเข้าฟิวส์ นะครับจากฟิวส์ไปไหนครับจากฟิวส์ไปเข้าสวิตช์กุญแจ จากฟิวส์ไปเข้าสวิตช์กุญแจนะครับสวิตช์กุญแจก็มีสองเส้นนะครับวิ่งเข้าหนึ่งเส้น แล้วก็วิ่งออกหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้ถ้าเราไปต่อจากรถเดิมนะครับเราหาไฟบวกสิบสองโวลต์นะครับเมื่อเรา on กุญแจปุ๊บ วัดเส้นนี้ต้องเป็นไฟบวกนะครับ off ต้องเป็นศูนย์นะครับ on เป็นไฟบวกสิบสองนะครับอ่ะได้ไฟบวกสิบสองโวลต์จากสวิตช์กุญแจมาแล้วนะครับมา ต่อวงจรใหม่นะครับเพิ่มฟิวส์เข้าไปนะครับถ้าวงจรใหม่มันช็อต มันจะได้ตัดที่ฟิวส์ตัวนี้ก่อนนะครับมันจะไม่ลามย้อนเข้าไปที่วงจรใหญ่ในรถเรานะครับต่อฟิวส์นะครับจากฟิวส์ไปเข้าที่ ไฟบวก ของรีเลย์แฟลชนะครับ รีเลย์แฟลชของเราตัวนี้นะครับไฟบวกของเราขาไหนขานี้นะครับ เข้าฟิวส์เข้าบวกนะครับ จากนั้นนะครับลบ ลบรีเลย์แฟลช ลบเส้นนี้นะครับไปไหนครับลบก็ลงกาวนะครับหรือเข้าไปที่ ลบแบตเตอรี่นะครับปึ๊บ อ่าเหลืออีกหนึ่งเส้นนะครับ เป็นเส้น L นะครับ L L ไปไหนครับ L ไปที่ Common ขา Common ของสวิตช์นะครับ สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับมีสามเส้น Common ผมเป็นสีแดงนะครับ ของท่านสีอะไรต้องหาให้เจอนะครับจากนั้นนะครับเข้า Common เสร็จก็ของผมเหลือเขียวกับดำของผมเขียวเป็นซ้ายดำเป็นขวานะครับ ซ้าย L นะครับ L ก็มาเข้าบวกของหลอดไฟเลี้ยว ซ้ายนะครับ ชึบนะครับ L วิ่งเข้าบวกของหลอดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับหลอดไฟเรามีสองเส้นนะครับแล้วก็มีบวกสองเส้นนะครับนี่นะบวกสองเส้นต่อจ้ำกันเข้าที่ขา L นะครับ ขา L สวิตช์ชึบมาเข้าบวก หลอดไฟสองเส้นครับ ชึบ อ่าหน้าหลังนะครับเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วทีนี้ขั้วลบนะครับลบของหลอดไฟก็มีสองเส้นเหมือนกันนะครับ ก็เอาไปต่อ ลบ แบตเตอรี่นะครับเข้าลบแบตเตอรี่หรือลงกาวตัวถังนะครับ ชึบ ชึบนะครับสองเส้นนี้มาเข้าลบ ลบไปเข้าของผมไปเข้า ลบแบตเตอรี่นะครับปึ๊บนะครับ อ่ะลอง test ดูก่อนก็ได้นะครับมาถึงจุดนี้ละ on สวิตช์กุญแจครับปึ๊บ เปิดไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับไฟต้องติดนะครับนะ ปรับกระพริบได้ด้วยนะครับ ช้าเร็วที่ตรงนี้ปึ๊บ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 อ่าประมาณนี้ก่อนนะครับโอเคมาถึงจุดนี้อุ่นใจแล้วนะครับ ว่ามันทำงานได้ทีนี้ผมก็เหลือ ฝั่งขวานะครับสวิตช์ขวา ทิ่มเข้าไปนะครับไปต่อเข้าหลอดไฟเลี้ยวชุดขวานะครับขวาก็มีสองหลอดหน้าหลังครับ ต่อเข้าที่ไฟบวก ฟืบ หนึ่งเส้น สองเส้นนะครับจากนั้นลบนะครับ ลบก็เอาไปเข้า ลบแบตเตอรี่หรือกาวตัวถัง อืมนะครับ เนี่ยไปลบจุดเดียวกันนะครับ ทีนี้เราก็มาลองนะครับ ซ้ายขวานะครับไฟเลี้ยว โอเคมองเห็นเนาะเดี๋ยว on สวิตช์ เปิดสวิตช์ครับ เลี้ยวซ้ายเมื่อกี้ติดแล้วเนาะทีนี้เลี้ยวขวาครับโอเคนะครับติดทั้งสองหลอดนะครับหน้าหลังทีนี้ไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟฉุกเฉินมันต้องติดทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสวิตช์ตัวนี้มันเลือกแค่ซ้ายขวานะครับเราต้องเพิ่มเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉินหรือถ้ามีสวิตช์แบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ไฟฉุกเฉินในตัวก็ใช้แบบนั้นนะครับอันนี้ผมต่อแยกให้ดูนะครับว่า ไฟฉุกเฉินหมายความว่าเข้ามาตรงนี้แล้วมันจ่ายให้ทั้งสองขานะครับอันนี้เมื่อกดปุ๊บสามเส้นนี้จะต่อถึงกันหมดนะครับ กลายเป็นจุดเดียวกันไฟเข้าตรงนี้แล้วมันก็ออกทั้งสองอัน เหมือนรวบสายสามเส้นนี้เข้าหากันนะครับอันนี้นะเพราะฉะนั้นแล้ว ออฟก่อน ตรงสวิตช์ตรงนี้นะครับสวิตช์เนี่ยสามเส้นเนี่ย common ซ้ายขวาเนี่ย ตรงเนี้ยเราก็เอาสามเส้นเนี้ยต่อเข้าไปเลยนะครับ ต่อยังไงก็ได้นะครับมันไม่มี common ชืบ นะ จึ๊บ จึ๊บนะครับ ผมต่อดำแดงเขียว จึ๊บอ่าโอเค สามเส้นนี้มาต่อเข้าที่สามเส้นนี้แล้วนะครับต่อยังไงก็ได้นะครับเดี๋ยวออนสวิตช์กุญแจครับ อ่าเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้ดูก่อนนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวขวานะครับทีนี้ off ไฟเลี้ยวก่อนครับ กดตัวนี้ปุ๊บไฟต้องติดทั้งคู่ครับเห็นไหมและมันก็จะปรับความเร็วได้ด้วยนะครับ นะปรับปุ๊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 บ off นะครับ off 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 เร็วครับ off ครับปุ๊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 บ off สวิตช์ครับ ปึ้งนะครับเปิดไฟเลี้ยวครับปรับความเร็วได้ช้าได้ นะครับมันจะเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับมาเลี้ยวขวาไปนะครับปรับให้ขวาเร็วนะครับ พอเลี้ยวซ้ายซ้ายก็จะเร็ว ประมาณนี้ off ไฟนะครับ off ไฟเลี้ยว off สวิตช์กุญแจครับปุ๊บนะครับคนมากด เล่นมันก็ไม่ติดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นวงจรให้ดูอีกทีหนึ่งผมก็ต่อตามนี้นะทีละเส้นนะครับลองเอาไปทวนดูนะครับอันนี้คือวงจรที่ต่อผ่านรีเลย์ไฟกระพริบนะครับแล้วก็ดึงไฟจากกุญแจ มาเข้ารีเลย์โดยตรงแล้วไปจ่ายให้โหลดนะครับ โหลดจะ รับไฟจากสวิตช์กุญแจนะครับถ้าสวิตช์กุญแจ รับโหลดไม่ไหวนะครับถ้าหลอดไฟที่มันสว่างจัดๆนะครับกินไฟจัดๆเส้นนี้ร้อนนะครับมีอาการช็อตการไหม้เราต้องต่อรีเลย์นะครับ เราจะไม่ดึงไฟผ่านตรงนี้แล้วเราจะ ดึงไฟผ่านวงจรนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับตัวนี้เราจะดึงไฟจาก สิบสองโวลต์นะครับเราไม่ดึงผ่านสวิตช์แล้วเห็นไหมเราจะดึงจาก สิบสองโวลต์แบตเตอรี่นะครับวิ่งมานี่นะครับ ผ่านรีเลย์ และไปจ่ายให้หลอดนะครับวิ่งมานี่ ผ่านรีเลย์และไปจ่ายให้หลอดนะครับเพราะฉะนั้นสวิตช์กุญแจไม่เกี่ยวเลยนะครับสวิตช์กุญแจจะไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าส่วนคลิปนี้เอาวงจรนี้ไปต่อให้ทำงานก่อนนะครับคลิปหน้าจะได้ ต่อแล้วไม่งงนะครับคลิปหน้าจะเยอะกว่านี้อีกนะครับอ่าเอานี้ไปต่อให้คล่องๆก่อนนะครับประมาณนี้ก่อนตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับสำหรับโหลดที่เป็นไฟที่ดึงกระแสไม่เยอะนะครับตัวนี้ก็พอไหวนะครับอันนี้ต้องวิเคราะห์วงจรเดิมของรถเราให้ดีนะครับว่ามันไหวไม่ไหวนะครับแต่ถ้าวิเคราะห์ไม่ถูกนะครับ ต่อวงจรนี้ชัวร์กว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ